เที่ยวบ้านเราไม่เขาก็
เที่ยวบ้านเราไม่เขาก็เล
วันนี้จะพาทุกคนมาชมวิถีและสินค้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านกันค่ะ
เริ่มต้นกันด้วยที่แรกนะคะ ศูนย์การเรียนรู้การทำผ้าบาติก เพื่อเรียนรู้การทำผ้าบาติกค่ะ
สถานที่ต่อมาวิสาหกิจชุมชนจักสานเตยป่าหนัน ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์และจุดจำหน่ายเครื่องจักสานจากเตยปาหนันค่ะ
หลังจากเลือกชมเลือกซื้อสินค้าจากเตยปาหนันกันแล้วนะคะ เรามาต่อกันด้วยปลาเค็มกางมุ้งที่เดียวที่แรกในประเทศไทยค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปชื่อดังนะคะ ของสิเกาบ้านเรานั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะ เรามาขึ้นเรือที่บ่อหินฟาร์มสเตย์ค่ะ เพื่อที่จะไปอ่าวบุญคงค่ะ ไปดูภาพเขียนสีด้วยยางไม้
ว้าย ดาราสาว
ต่อด้วยการนั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ป่าชายเลนทั้งสองฝั่งค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณน้ำพุร้อนเค็มหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ หลังจากการนั่งเรือชมธรรมชาติจากทั้งสองฝั่งนะคะ เรามาต่อกันด้วยลิเกป่าจากคณะถาวรสุนทรศิลป์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ